การนั่งเฮลิคอปเตอร์ นี่คือครั้งแรกในชีวิตของเราทั้งสองคนนะฮะ ก็มาเปิดประสบการณ์ที่อเมริกาเลยแล้วกันนะฮะ
แล้วแบบชุดฉันไม่ได้เข้ากับเครื่องแต่งกายของเขาเลย แต่สิ่งที่เรามาเจอคือแบบอะไรวะ
<laughs>
มันลุงลังไปหมดมันงงนะ ตอนแรกอ่ะงอนพี่แดนมากว่าทำไมไม่แบบจองแบบที่ประตูปิด
ราคาของแต่ละช่วงเวลาจะไม่เท่ากันนะครับ สิบหก นาทีคนหนึ่งก็ประมาณ สวัสดีครับ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่แดนเนรมิต in ยู เอส เอ แน่นอนนะฮะว่าเรายังคงอยู่ที่อเมริกา และตอนนี้ผมอยู่ที่นิวยอร์กนะฮะ และวันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆนะ ต้องเรียกว่าไปเปิดประสบการณ์ใหม่ครั้งแรกพร้อมๆกันนะฮะ กับทั้งผมและคุณมิวกี้ ก็คือการนั่งเฮลิคอปเตอร์นี่คือครั้งแรกในชีวิตของเราทั้งสองคนนะฮะ แต่ไหนๆจะครั้งแรกแล้วเนี่ยนะ ก็มาเปิดประสบการณ์ที่อเมริกาเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าผมไปเจอนะทริปหนึ่งซึ่งบอกเลยนะครับว่าโหเฮ้ยมันเป็นอะไรที่มันเวอร์มากอะในการบินเหนือนิวยอร์กนะครับ แล้วก็เราสามารถเอาขาเนี่ยหย่อนลงไปตามจุดต่างๆ จุดที่เป็น spot สำคัญสำคัญแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญของนิวยอร์กได้ด้วยซึ่งการเดินทางกับเฮลิคอปเตอร์ครั้งนี้เนี่ยเราไปกับบริษัทที่ชื่อว่า Fly ไนน์ On บริษัทนี้ตั้งอยู่ฝั่งของนิวเจอร์ซีย์นะฮะ นิวเจอร์ซีย์เนี่ยเอาจริงก็คือเหมือนกับข้ามฝั่งนะครับจากนิวยอร์กมา ทริปนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเกิดขึ้นนะ เพราะว่าภรรยาผมเนี่ยเขาช้อปปิ้งช้อปปิ้งตลอดเลยเรามานิวยอร์กห้าวันเนี่ยผมบอกเลยว่าครั้งนี้ของนิวยอร์กนะแทบจะไม่ได้ไป sightseeing อะไรเลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยจะรวบม้วนให้จบนะฮะ เอายกทั้งนิวยอร์กนะฮะ มาอยู่ในหนึ่งชั่วโมงนี้ เออ ไปแบบทางลัด แต่ไปทางลัดธรรมดาก็ไม่ได้ นิวยอร์กรถติด เลยต้องไปทางลัดบนฟ้าครับผม อ่ะ ทริปนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ไปดูกันเลย มาถึงนะครับ อย่างแรกนะฮะ ชั่งน้ำหนักก่อนนะครับ ว่าน้ำหนักเราเท่าไหร่เพื่อที่เขาจะคำนวณน้ำหนักบนเฮลิคอปเตอร์นะครับ ในลำนี้ทุกคนต้องชั่งน้ำหนักนะครับ นี่ ชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นชก และขั้นตอนต่อไปนะ หลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะต้องกรอกนะ ข้อมูลส่วนตัวต่างๆ รวมถึงมันก็จะเป็นเหมือนการยินยอมนะ ปลดความรับผิดชอบว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรขึ้นนะ เราก็จะต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองนะฮะ ประมาณนั้น ขั้นตอนต่อไปนะฮะ เราจะต้องไปเข้าห้องนี้เพื่อที่จะเป็นการอบรมแล้วก็ดูวิดีโอนะครับ ก่อนที่จะขึ้นเครื่อง อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วตามมา
แล้วแบบชุดฉันไม่ได้เข้ากับเครื่องแต่งกายของเขาเลย เราคืออยากได้ภาพสวยนึกออกปะแต่สิ่งที่เรามาเจอคือแบบอะไรวะ สิ่งที่คิดไว้แบบในหนัง
อ่า
Fifty Shades of Grey มันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ มันลุงลังไปหมดมันงงนะ
และตอนนี้นะฮะก็ใกล้จะถึงเวลานะกับการขึ้นเฮลิคอปเตอร์ครั้งแรกนะฮะของเราทั้งคู่นี่ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกแล้วก็มาขึ้นที่นี่ด้วยนิวยอร์กซึ่งเฮลิคอปเตอร์นะของ Fly ไนน์ เนี่ยก็จะมีหลายๆลำนะครับทั้งหมดเนี่ยนะ ที่เรียงพร้อมกันนะเขาจะขึ้นออกทุกประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับแล้วแต่ว่าใคร book flight ไหนนะครับผมก็จะขึ้นตามเรียงตามนั้น แต่ละ flight เนี่ยสามารถจุคนนะครับได้ไม่เกินหกคนไม่รวมกับนักบินนะตื่นเต้นเริ่มตื่นเต้นแล้วใกล้เวลาแล้วเริ่มตื่นเต้นแล้ว และอย่างที่เห็นนะโทรศัพท์เนี่ยแน่นอนเป็นอุปกรณ์สำคัญในการถ่ายนะเขาจะมีอุปกรณ์ล็อกให้แบบนี้แล้วก็ต้องติดไว้ที่คออย่างนี้ตลอดนะครับและ flight ของเราวันนี้นะครับสามสิบนาทีกับการเที่ยวรอบนิวยอร์กจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูภาพผมจะเก็บภาพสวยที่สุดนะฮะแล้วก็เก็บวิดีโอสวยๆนะมาฝากเพื่อนๆกันครับกับนิวยอร์กจากมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อนพร้อมไหมพร้อม เย้ ถึงแล้วนะฮะนี่คือลำของเราในวันนี้นะฮะจะเป็นแบบ door off ก็คือเปิดแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เอาตัวเนี่ยล็อกกับที่นั่งไว้นะครับและเดี๋ยวจะดูนะว่าจะมีช็อตสวยๆอะไรมาฝากเพื่อนๆบ้างในวันนี้นิวยอร์ก เย้
ลงมาแล้ว ตอนแรกอ่ะงอนพี่แดนมากว่าทำไมไม่แบบจองแบบที่ประตูปิด แต่ว่าตอนนี้ดีใจมากแล้วขอบคุณมากที่จองเป็นประตูเปิดคือจะบอกแบบนี้นะคะ
เออ
การแต่งตัวสำคัญมากมิวกี้อ่ะไม่ใช่ว่าแต่งตัวไม่รู้จักกาลเทศะนะ แต่เขาเรียกว่าไม่ได้ทำการบ้านเขาเข้าใจว่าฮออ่ะมันจะเป็นประตูปิดเราก็เลยแบบเปลี่ยนส้นสูงใส่ชุดแบบกะว่าจะถ่ายกับเฮลิคอปเตอร์สวยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถือว่าเป็นประสบการณ์คือสุดยอดอะตอนที่เราแบบตอนที่มันผ่านอะไรปึ๊บแต่แล้วเวลามันเลี้ยวโค้งแล้วเขา
มันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เออแล้วอยู่ดีก็
อ่าแล้วเขาจะมีจังหวะที่ให้เราเอาขาหย่อนลงไปก็คือเขาจะเอาง่ายๆก็คือไม่ได้เร่งเครื่องให้มันลอยอยู่แล้วเราก็เอาขาลอยไปอยู่บนฟ้าใช่เขาก็จะมีจุดต่างๆที่แบบเป็นจุดแบบจุดแลนด์มาร์คของนิวยอร์กเขาก็จะให้เราได้แวะถ่ายรูปเขาจะชะลอแล้วคือทุกอย่างคือแบบคุ้มอ่ะบอกเลยว่าคุ้มมากหลายคนนะครับถ้าสมมติมีโอกาสมานิวยอร์กเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะว่าราคาเท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้แล้วนะจองไปเนี่ยนี่นะฮะนี่คือราคาของ flight นี้ราคาปกติก็คือราคาของแต่ละช่วงเวลาจะไม่เท่ากันนะครับกลางวันจะถูกกว่าช่วงเย็นช่วงเย็นช่วง sunset เนี่ยจองยากนิดนึงนะฮะแล้วก็ราคาจะแพงกว่าคือสมมุติว่า flight แรกเนี่ยราคาปกติคือเริ่มต้นที่สิบหกนาทีนะฮะสิบหกนาทีคนหนึ่งก็ประมาณสองร้อยกว่าเหรียญประมาณนี้แต่มันจะมีส่วนลดให้ลองเข้าไปดูเว็บไซต์หรือว่า Instagram ของเขานะมันจะมีแบบช่วงนี้ก็จะมีส่วนลดห้าสิบ หกสิบเบ็ดเสร็จก็ตกคนละหมื่นอันนี้คือแบบ flight ยาวนะถ้าสมมติ flight สั้นก็จะถูกลงไปกว่านี้อ่ะฝากเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้นะฮะอยากให้เราพาไปไหนนะครับหรือว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ๆสไตล์แดนเนรมิตนะฮะก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้นะส่วนคลิปนี้นะฮะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็
ก็สั่นกระดิ่ง
<laughs> วันนี้ไปแล้วนะนิวยอร์กยังไม่น่าจบแค่นี้เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวต่อนะฮะมีอะไรแบบใหม่ๆของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปฝากเพื่อนๆแน่นอนนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย ค่ะ